มีรอยยิ้มมีความสุขมีความรักมาเลยครับมาหาผมดาว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูครับน้องดาว เต้นเปิดโรงเรียนครับวันนี้
รับออเดอร์จ้า พี่แม่ลูกหันมาหากล้องพี่แม่ครับ
จะหาบนปืนหมดเลย พี่แม่ทายกล้อง ครับเสียง ของน้อง
อันนั้นก็น้อย จากคุณพี่สลารัศมีหยอดตะกร้า500คะแนนจ้า พี่ตุ่มกาญจนาหยอดตะกร้าอีก100คะแนนค่ะ พี่รัตดาอีก100คะแนนจ้า
ไอ้ต้อ ออกกำลังกายอีกแล้ว ไม่กระทู ไม่กระจูเราเป็นหัวหน้าห้อง
มีรอยยิ้มมีความสุขมีความรัก มาเลยครับมาหาผมดาวมงคล ผมเป็นมิตรกับ FC กับทุกคน ไม่ตกหล่นรอยยิ้มอันพิมพ์ใจ ดาวมงคลผมช้างพายผู้น่ารัก มาสิครับมาทักทายบ้านของผม มีพี่ชายมีแม่น้องอีกคน ดาวมงคลอยู่สบายพร้อมครอบครัว มา มาหาดาวที่โรงเรียน ดาวภาคเพียรสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน มาหาดาวรับรองได้จะสุขล้น ดาวมงคลนั้นสดใสและร่าเริงอนุบาลช้างโคลงโล่งสบาย หากมีใครได้มาไม่ผิดหวัง ไว้ต้อนรับ FC สุดกำลัง วันทั้งวันไม่เงียบเหงาเรารับรอง มีพ่อเริงแม่วอนคอยต้อนรับ มีพี่เดือนคอยปักหลักอยู่ตรงนี้ มีแม่แป้งที่งดงามและแสนดี มีจันเจ้าน้องพี่ที่แสนสน บ้านของดาวแสนอบอุ่นและสุขใจ ไม่ติดใครเราเป็นมิตรกับทุกคน มีโรงเรียนอนุบาลช้างเป็นโครงดาวมงคลนั้นแสดงโชว์ลีลา
ดูดูงัด สายตูดสายตูดโอ้โหฮุลาฮุปไม่มีตกเลยครับ น้องดาว ฮุลาฮุปไม่มีตกนะครับ โอ้โห
มาเด้อจ้ามารวมแรงรวมใจกันเด้อจ้า
ดูครับดูครับโอ้ลำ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 
โรงเรียนดาวมีหยาเด้อค่ะ
ลำลำลำ
ช้างพายผู้น่ารัก
ปลดฮุลาฮุปออกแล้วก็จะเต้นแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ
ของผม มีพี่ชายมีแม่น้องอีกคน ดาวมงคลอยู่สบายเพราะครอบครัว
โอ้งูงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เพียรสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน มาหาดาวรับรองได้จะสุขล้น ดาวมงคลนั้นสดใสและร่าเริง อนุบาลช้างโครงโล่งสบาย
ดูดู งูพ่นน้ำงูพ่นน้ำโอ้
หากมีใครได้มาไม่ผิดหวัง
ย โอ้ ย
คอยต้อนรับ FC สุดกำลัง วันทั้งวันไม่เงียบเหงาเรารับรองมีพ่อเรินแน่วอนคอยต้อนรับ
ดูครับดูครับโอ้โหโยกโยก
มีพี่เดือนคอยปักหลักอยู่ตรงนี้มีแม่แป้งที่งดงามและแสนดีมีจันเจ้าน้องพี่ที่แสนสน
ดูงูดูงูหมุนงูหมุน
บ้านของดาวแสนอบอุ่นและสุขใจ ไม่ติดใครเราเป็นมิตรกับทุกคน มีโรงเรียนอนุบาลช้างเป็นโครงดาวมงคลนั้นแสดงโชว์ลีลา
ดูครับดูครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหงัดทั้งงัดเลยงูเขียวโม งูเขียวงัดน้ำเหรอมันไง
รับออเดอร์จ้า
อืม
สวัสดีนะคะพี่แป้งสวัสดีนะคะพี่ขวัญสวัสดีค่ะ
นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมโอ้โห ห้องแน่พอวันเห็นยังอยู่
จากพี่ขวัญหยอดตะกร้าจ้ะ
มาแล้วครับ มาคิวจันเจ้าครับวันนี้คิวจันเจ้าแล้ว วันนี้มาแบบเบี่ยงมากครับวันนี้ โยนทิ้ง น้องดาวแบบละมุนบอยจันเจ้ามาแบบสุดเบี่ยง
สบายเพราะครอบครัว มาหาดาวที่โรงเรียนดาวภาคเพียรสร้างรอยยิ้มให้
มาแบบสุดเบี่ยงนะครับน้องจันเจ้า
มาหาดาวรับรองได้จะสุขล้น ดาวมงคลนั้นสดใสและร่าเริง อนุบาลช้าง
ลืมขาเจ้าลืมขาพ่อต้องเอา
หากมีใครได้มาไม่ผิดหวัง
ไม้สะกิดหน่อยนะครับ
คอยต้อนรับ FC สุดกำลัง วันทั้งวันไม่เงียบเหงาเรา
เออเออเออ
มีพ่อเริงแม่วอนคอยต้อนรับ มีพี่เดือนคอยปักหลักอยู่
อันนี้คือหน้าไล่ค่ะนางสิเฮ็ดตามใจฉัน แต่ถ้าอยู่กับพอนางสิขอกิน24ชั่วโมงค่ะเต้นแล้วก็ขอเต้นแล้วก็ขอ
อะไรหันหน้าหาอย่างเดียว
โอ้ยเฮ็ดได้เป็นหยัง
มีแม่แป้งที่งดงามและแสนดี
เร็วๆไปคะแนนนะเร็วๆเร็ว
มีจันเจ้าน้องพี่ที่แสนสน บ้านของดาวแสนอบอุ่นและสุขใจ
โอ้โห
ไม่มีใครเราเป็นมิตรกับทุกคน
พ่อบอกพ่อ เออเออเออ
มีโรงเรียนอนุบาลช้างเกื้อโครงดาวมงคลนั้นแสดงโชว์ลีลา
หนูเต้น5 3 วิพอแล้วพ่อเออ เดินหากล้วยเดินหากล้วย โอ้พ่อหนูอยากกินกล้วย อันนี้จันเจ้าอารมณ์บ่จอยนะครับ
ดาวมงคลผมช้างพายผู้น่ารัก มาสิครับมาทักทายบ้านของผม
ดูครับดู
มีพี่ชายมีแม่น้องอีกคน ดาวมงคลอยู่สบายพร้อมครอบครัว มาเถิดมามาหาดาวที่โรงเรียน ดาวภาคเพียรสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน มาหาดาวรับรองได้จะสุขล้น ดาวมงคลนั้นสดใสและร่าเริงอนุบาลช้างโคลงโล่งสบาย หากมีใครได้มาไม่ผิดหวัง คอยต้อนรับ FC สุดกำลัง วันทั้งวันไม่เงียบเหงาเรารับรอง มีพ่อเริงแม่วอนคอยต้อนรับ
แห้ง
มีพี่เดือนคอยปักหลักอยู่ตรงนี้
ได้
มีแม่แป้งที่งดงามและแสนดี
เดี๋ยวตอนซ้อมมันไม่ได้จังสี่ใด ตอนซ้อมมันเฮ็ดดีดีกล้วยเหมือนเก็บเป็นเข่งปัญญาเอาอีหลีมันคือเป็นจังสี่ลูก
เอาอิ่มแล้ว ลา
โอ้ยรับออเดอร์จ้า
เอาเร็ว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 คนช่วยอ่ะ
ปัญญาเอาซะแต่มันคือเป็นแนวนี้ลูกตึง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 ถึงเออตึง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 ถึงเออตึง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 ถึง
เออเต้นมาเอากล้วยเต้นมาเอากล้วย
เราคุยแล้ว
คือประจ่าคือประจ่า
อืม
อ้าวหนึ่งสองสาม จากคุณพี่เพลินทิพย์ 100คะแนนค่ะ
เออไม่สนอะไรแล้วกินกล้วยอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะพี่สลารัศมีอีก 200คะแนนค่ะ
กินกล้วยอย่างเดียวเลย
ขอบคุณ
ได้มาไอ้บอกให้บ่เต้น
ถือกิ้งเธอ อยู่กับยาเนาะถือกิ้งยาให้กินแตะกล้วย
พี่สาวก็ยังได้หลาย
ในกระนกกอบบอมนอนในฮะหุ่นบอมนอน
จะไม่จ่ายแม่แต่เตี้ยบาลาจะจับกระสั่งดอก
ยาให้กินแตะกล้วยเนาะ
จับแน่ครับ
เพิ่นอยู่กับยาเพิ่น
เอาขึ้นเบิ้งปีนหัวเบิ้งหนึ่งสองสามหมู่บ้านขึ้น
มีคนเอาใจเพิ่นเนาะ
เอาปีนหัวเบิ้งเอาปีนหัว
สองแล้วบอกพญาพลไทยเอาอยู่พญาพลว่าโอ้คอยแบกยาเขาว่า
เอาขึ้นปีนหัวเอา เอาปีนหัวก่อน
ปีนหัวก่อนเอาก็ปีนได้เอา
เอาปีนหัวก่อนปีนหัว เอาขึ้นตะก้อนก็สวยขึ้น ขึ้นที่ละ
ย่องเอียงก็บ่ขึ้นเดี๋ยวนี้จักว่าขี่โกงเอียงกูตั้งแต่
เอาขึ้นแล้ว
ท้องเสียรอบนั้นกลับมานี่เป็นคนใหม่ยังว่ามันบ่คือเก่าเด้ สั่งยังมัน
ไปแล้วไปแล้ว
ทั่วล่มเออมันไม่ได้สนใจยังเลย ตั้งแต่มันท้องเสียกลับมาเป็นคนใหม่นี่มันเบายากนะมึนกว่าเก่าอีก
เบยมันเป็นตาหักกว่าเก่าตัว
มันมึนแห้งนี่เห็นบ่นี่ ย่ามซ้อมมันได้ดีสิตายบางย่ามเอาสักแท้มันเห็นบ่ได้
ยังมีทำนะระวังดีด้วยเจีย
ออกอยู่บนนี้ว่าได้หรอกนอกจากฉัน
ดึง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 เห็นบอกเป็นคือดาวเลยย่ำย่ำย่ำเปิดไล่นี่อันขาย่ำนี่บ่เห็นได้แต่ว่าย่ำซ้อมนี่พ่อบ่ได้เห็นอย่างเลยได้ย่ำเออปัญญำเอาอีหลีต้นหนากล้องนอหนาไล่บ่เฮ็ดเอา
ไปหาของกินด้วย
เตอถึงถึงเตอถึงถึง
แหมถ้าพูดง่ายอย่างเดียวเลย เรียบร้อย
เอาคาจ้างเบิ้ง
ประมาณนี้นะไปชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กับช่องของเจ้าแบบตุ้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เอาหมุนถึง